สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ สปป.ลาวนะครับ ผมอยู่กับพี่บีครับ เจ้าของร้าน BB auto shop พี่บี สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อบีนะครับผมชื่อจริงดาราสินสุทธิพงศ์ครับผมเป็นเจ้าของร้าน BB auto shop สี่คูณสี่นครหลวงเวียงจันทร์ครับผม
ครับพี่บีเราเริ่มต้นเลยอะครับพี่บีก่อนจะมาเป็น BB auto shop อะครับพี่บีเริ่มรู้จักไอรอนแมนมาจากที่ไหนยังไงอะครับพี่
ผมรู้จักไอรอนแมนเพราะว่าเมื่อหกปีก่อนผมเริ่มเล่นรถเป็นรถ four wheel drive นะครับผมก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไอรอนแมนทั้งคันเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างกันชนสปอตไลท์คือทั้งคันนะครับ
ครับ อืมใช้ในรถอะไรนะครับพี่สมัยนั้น
โตโยต้าแชมป์ครับ
ตัวเป็นวีโก้แชมป์
วิโก้แชมป์ครับผม
อ๋อเป็นวีโก้แชมป์แล้วหลังจากที่พี่บีใช้ใช้เองอะครับวีโก้แชมป์ของพี่บีเองใช้แล้วก็รู้สึก
ครับ
ยังไงครับทำไมถึงเป็นที่มาที่ไปถึงเริ่มมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของไอรอนแมนนะครับ
คือผมหลังจากผมใช้มา ห้าหกปีเนาะ ก็ห้าหกปีก็ได้ศึกษาทั้งเพจของ Iron Man แล้วก็เป็นแบบว่า
ครับ
สิ่งที่เราชอบในด้านรถอยู่แล้วนะครับพอเราพอเราได้ศึกษากับ
อืม
Iron Man ว่าสินค้าเขาเป็นยังไงแล้ว แล้วก็บวกกับที่ว่าเราใช้เองมาด้วย
ครับ
ก็ถือว่าสินค้าของ Iron Man ก็ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ
อืม
ก็เลยได้ ติดต่อทางบริษัทแม่ที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อก็เลยเริ่มมีการพูดคุย
ครับ
ถึงถึงเรื่องเงื่อนไขต่างๆการเป็นตัวแทนจำหน่ายรายละเอียดต่าง
ครับ ก่อนจะตัดสินใจได้เราก็ต้องมาคุยกันว่า สินค้าของ Iron Man ผลิตภัณฑ์ของ Iron Man มีหลากหลายเนาะ
ๆครับ
พูดถึงการรับประกันให้ลูกค้า
อืม
ก็ได้ คุยกันว่าก็ศึกษาว่า Iron Man มีการประกันให้ลูกค้ายังไง
อืม
ผ่านกับผ่าน การคุยกันก็เห็นว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่น่าสนใจเพราะว่ามีประกันสามปี
ครับ
เราก็ได้คุยกันถึงว่าถ้าสินค้าเกิดมีปัญหาหรือว่ามีความชำรุดบกในระยะรับประกันบริษัทจะว่ายังไงที่นี้ได้คุยกันบริษัทก็บอกว่าถ้ามันมีปัญหาจริงบริษัทจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยโดยไม่ต้องซ่อมนะครับก็เลยว่า
ครับ
มันเป็นอะไรที่ว่าเข้าเข้าท่าสำหรับลูกค้าที่ว่าเขาตัดสินใจเสียเงินซื้อ
ครับ
ช่วงล่างชุดหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆกันนะพี่เนาะ
ครับผมสตาร์ทที่สามสี่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นว่าไปครับ
ก็ ครับครับ ลูกค้าเสียเงินแล้วก็ต้องให้ลูกค้าคุ้มค่าในเงินที่เสียไป ก็เลยตัดสินใจว่าเออ ผมทำไอรอนแมนดีกว่า
ครับก็คือสินค้ามีการรับประกันทุกชิ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับทำให้เราสบายใจที่จะกล้าที่จะขายสินค้ากล้าที่จะใช้สินค้าเองด้วยอยู่แล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับแล้วตั้งแต่วันนั้นนะครับพี่บีตั้งแต่พี่บีเริ่มใช้วีโก้มานะครับพี่บีมีรถใช้เองที่ทำอ่าเป็นของไอรอนแมนเลยนะครับที่พี่บีใช้มาตอนนี้ใช้รถอยู่กี่คันนะครับพี่
ครับ หกคัน
หกคันเลย
หกคันครับ
ขับยังไงหมดครับหกคันขับขับวันละคัน
<laughs> ชอบชอบ
<laughs> มีมีอะไรบ้างอะครับพี่บี
ก็มี เชฟโรเลตโคโลราโดเนาะตัวใหม่ก็แต่งไอรอนแมน
ครับ
full set เนาะ
ครับผม
แล้วก็ อีซู ดีแม็ก
ครับ
อีซู นิว เอ็ก Land Cruiser แอล ซี หนึ่งร้อยห้า
ครับ
Land Cruiser แอล ซี แปดสิบ
อืม
นะครับ
ครับก็รถห้าหกคันเนี่ยก็คือการใช้งานก็จะแตกต่างออกไปเนาะอย่าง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 บางวันเราอาจจะออกไปแนวหนึ่งขับอยู่ในเวียงจันทร์ขับอยู่ในเมืองไหนบางวันอาจจะออกอยากไปขึ้นเขาเข้าป่าก็ใช้อีกคันหนึ่งประมาณนี้
ครับผม ใช่ครับมันจะแบ่งไว้ว่าเราเราเราจะไปตรงไหน
ครับ ครับพี่บีแล้ว ในร้าน BB auto shop เนี่ยครับพี่มีสินค้าอะไรที่พร้อมที่จะจำหน่ายบ้างครับนอกจากสินค้า Ironman สี่คูณสี่แล้วยังมีอะไรบ้างที่สำหรับลูกค้าอ่าหรือแฟนเพจที่ติดตาม BB auto shop อยู่เข้ามาจะได้รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้เขาก็มีนะมีเพิ่มเติมอะไรบ้างอะครับ
ร้านร้านเรา เป็นหลักก็จึงเป็นหลักเป็นหลักจริงๆก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายไอรอนแมนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ในนั้นเราจะมีพวกยางกับแม็กมาเสริมนะครับเพื่อว่าลูกค้าเข้ามาจะได้
อืม
ตัดสินใจทีเดียว
อืม
ได้ลองได้ใส่โช้คยกสูงได้เอาแม็กเอายางมาลองเซ็ตใส่
ครับ ครับก็คือจบ จบในที่เดียวเลยเปลี่ยนช่วงล่างไอรอนแมนมีแม็กพร้อมยางในกลุ่มแนวรถออฟโรดอยู่แล้วด้วยคือจบในเรื่องของช่วงล่างไปเลย
อ่า ครับ ครับ ครับแล้วเราก็ยังเป็นตัวแทนของ อีซูนะครับบริษัทลาวอีซูบริการจำกัดคนเดียวนะครับ
อ๋อนี่ก็คือจำหน่ายรถใหม่ของ
จำหน่ายรถใหม่ของอีซูครับผมแล้วก็
ของอีซูซุ
มีการร้านเรายังทำเกี่ยวกับพวกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างทั่วไป นะครับแล้วก็งานซ่อม service ทั่วไปครับ
อืมครับแล้ว BB auto shop นะครับตั้งอยู่ที่ในส่วนไหนของเวียงจันทร์นะครับพี่บีเผื่อแฟนเพจยังไม่รู้จักว่าอาจะมา บี บีเนี่ยจะไปทางไหนได้ยังไงบ้าง
BB auto shop ตั้งอยู่สี่แยกไฟแดงธาตุขาวนะครับ ทางไปบึงขยองครับ
ครับ
ถ้ามาจากทางวัดศรีเมืองเลยไฟแดงมาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ครับแล้วนอกจากอาจะมาที่ BB auto shop นี่แล้วเลยนะครับสามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างอะครับพี่บี
ถ้าถ้าลูกค้าสนใจอะไรก็สามารถติดต่อผ่านได้ทางเพจของ BB auto shop นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็คือดาราสินสุทธิพงศ์นะครับ
อืม
แล้วก็เบอร์โทรผมก็ห้าสามตัวหนึ่งสองสองเก้าเก้าครับผม
ครับวันนี้เราได้พูดคุยกับพี่บีอ่าอยู่ที่ BB auto shop มาสักระยะหนึ่งนะครับขอบคุณพี่บีมากเดี๋ยววันเนี้ยเราเราเราจะไม่ใช่แค่พูดคุยกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวพี่บีจะพาเราครับลงไปที่หาดนะครับเพื่อจะไปดูดูร่วมทดสอบ
ครับผม
เกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ที่เราใส่ไว้ในรถ
ครับ ครับ
Ironman สี่คูณสี่ของพี่บีเองด้วยแล้วก็ของลูกค้าต่างอ่าหลายๆคันที่จะเข้ามาร่วมทดสอบกับเรานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะเราจะเชิญแฟนเพจตามกันไปนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ส่วนวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณพี่บีมากที่มานั่งพูดคุยกันวันนี้เดี๋ยวเราตามกันไปต่อในหาดแล้วไปพูดคุยกันต่อที่นู่นต่อดีกว่าเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
ครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ครับผม
ครับผมตรงนี้ขอบคุณพี่บีก่อนขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ